ทุกครั้งที่ฉันคิดถึงเธอ ใจมันคอยบอกตัวเองอยู่เสมอ ว่าเธอนั้นเป็นสุข ไป แล้ว
ทุกครั้งที่ฉันนั้นเห็นภาพเธอ วันคืนเก่าๆก็ กลับมาเสมอ มีแต่เธอที่จะไม่กลับมา แล้ว
ยังมีอีกหลายสิ่ง ที่ฉันยังไม่เคยพูดสักที และมีอีกหลายอย่างที่ไม่เคยทำจนวันนี้ รักเธอทั้งหมดของหัวใจ สิ่งเหล่านั้นเก็บไว้ข้างใน เธอได้ยินไหม คนดี
อยากยกให้ความรู้สึกที่ฉันมี ส่งไปถึงเธอที่แสนดีว่าชีวิตนี้ฉันมีเธอ ดังความฝัน จะพบกัน
บอกรักเธอทั้งหมดของหัวใจ สิ่งเหล่านั้นเก็บไว้ข้างใน เธอได้ยินไหม คนดี อยาก ให้ความรู้สึกที่ฉันมี ส่งไปถึงเธอที่แสนดี ว่าชีวิตนี้ฉันมีเธอ ด้วยความฝัน จะ พบกันบอกรักเธอทั้งหมดของหัวใจ สิ่งเหล่านั้นเก็บไว้ข้างใน เธอได้ยินไหม คนดี ไหม คนดี ขอ ให้ความรู้สึกที่ฉันมีให้ความรู้สึกที่ฉันมี ส่งไปถึงเธอที่แสนดี ชีวิตนี้ฉันมีเธอ ความฝัน สักวัน จะไป หา
โอ้โห เยี่ยมยอดยอดเยี่ยมทั้งหมดเลยนะครับ เป่าปากถอนหายใจกันใหญ่เลยตัดผมร้านเดียวกันหรือเปล่าครับ <laughs> อ่ะ พี่ปานครับโค้ชปานเป็นไงครับดูแล้ว
ค่ะ เป็นรักร็อกดีค่ะ ชอบนะคะ ต่างคนต่างมีสไตล์เป็นของตัวเองดีนะคะ แต่ว่าขอติดน้องแก้มนิดเดียวถ้าน้องแก้มเปิดปากกว่านี้พี่ปันว่า น่าจะได้ยินอะไรที่เคลียร์ขึ้น นะคะสำหรับน้องแทนก็เป็นคนที่มีสีเสียงที่สูงนะคะ ในช่วงย่านสูงเพราะดีนะคะ เพราะแล้วก็ไม่ลอยจนเกินไป น้องเนยมีเอกลักษณ์เป็นของตัวเองดีมากอยู่แล้วค่ะ
ขอบคุณโค้ชปานนะครับ เห็นนั่งยิ้มอยู่ผมรู้ว่าเครียดฮะ โค้ชซานิครับ
สามคนนะคะ ข้อดีคือ ชอบการเป็นทีมเวิร์คค่ะทำงานดี ร้องเหมือนเป็นคนคนเดียวกัน มาด้วยกัน แล้วก็ ที่จริงก็อยากให้ไปด้วยกันนี่แหละ แก้มจะมีจุดที่พี่รู้สึกว่าพอเราร้อง power เยอะ สิ่งที่ต้องระวังคือระวังเพี้ยน มันจะฟังได้ง่ายมาก เพราะฉะนั้นต้องระวังตรงนี้คือต้อง control ตัวเองให้อยู่ น้องแทนเสียงสูง ประทับใจค่ะ ชอบชอบ ส่วนเนย มีเอกลักษณ์ดีค่ะ มีเอกลักษณ์ดี เสียงนุ่ม หลับตาฟังแล้วสบาย แล้วก็เป็นคนที่ใช้ power ได้พอดี ไม่แบบไม่พุ่งจนเกินไป แล้วก็ไม่น้อยจนเกินไป
เอาละครับ โค้ชซานิครับถึงเวลาที่จะต้อง
นุ
เลือกแล้วครับ
สามคนดีหมดนะคะสำหรับพี่ แต่ถ้า วันนี้พี่ต้องตัดสินจริง ๆ พี่เลือกเนยค่ะ
น้องเนยครับ ขอเสียงปรบมือให้กับน้องแทนและน้องแก้มด้วยนะครับ